สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ บอสบิ๊กโพสต์มาแบบซี้ครับพี่น้อง บอกว่า เธอ ช่วงนี้ทำไมคลิปน้องมาแตวคือเด้งมาให้เห็นบ่อยแท้ โอ้ย ลูกนะครับ ลาวก็โพสต์มาแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเป็นประเด็นนะครับ FC ทางฝั่งนั้นนะหาว่าบอสบิ๊กเนี่ยไปล้อเลียนคนอื่นนะครับ เอาลูกคนอื่นเนี่ยมาล้อเลียนหรือเปล่านะครับ ล่าสุดนี่แพรวพราวออกมาโพสต์แบบซี้นะครับพี่น้อง ลาวก็โพสต์ว่า ไปบูลูกคนอื่น เอาชื่อลูกคนอื่นมาล้อเล่นโดยที่ตัวเองก็มีลูก มันไม่น่ารักเลยนะ จิตใจทำด้วยอะไร คิดว่าจะทำอะไรก็ได้ โพสต์อะไรก็ได้ เพราะ FC เยอะ แบบนี้หรอ มันจะกระทบมาถึงลูกตัวเองนะ ป๊าด แพรวพราวก็โพสต์เตือนมาแบบซี้นะครับ แต่ว่าล่าสุดเกิดหยังขึ้นครับ น้องมาแตวเนี่ย ที่บอสบิ๊กลาวโพสต์เนี่ย ลาวเพราะเอ็นดูนะครับ ความน่าฮัก เห็นฟีดในส่วนของเพจน้องเนี่ยเด้งขึ้นมา ลาวก็เลยโพสต์ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กโพสต์แบบซี้นะครับ บอกว่ามาแตวเร็วๆนี้บนเวทีโตเกียวมิวสิก ป๊าด ก็คือว่าน้องมาแตวนะครับ จะได้มาขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิกกลุ่มปิดครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เย็นนี้เนี่ยจะไลฟ์สดที่ช่องต่อต่อกับน้องมาแตวด้วย ป๊าด ทุกท่านนะครับ นั่นแหละครับ ความจริงปรากฏนะครับ บอสบิ๊กเนี่ยไม่ได้บลูหรือว่าไม่ได้มาล้อเล่นนะครับ ทุกท่าน ลาวเนี่ยเอ็นดูนะครับ อยากให้น้องเนี่ยมาขึ้นเวทีนำ ป๊าด แต่ว่าคนอื่นเนี่ยคิดไปไกลครับ หาว่าบอสบิ๊กเนี่ยไปล้อเล่น ไปล้อเลียนคนนั้นคนนี้เนี่ย บ่แม่นครับพี่น้องนะครับ ความจริงปรากฏนะ FC เนี่ยออกมาหัวเราะนะครับ แล้วก็บอกว่า โอ้ย ประมาณนี้ บางคนก็บอก โอ้ย โยงไปจนได้เนาะนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า ไปโยงคนอื่น แถมเอาลูกตัวเองเป็นเกราะป้องกัน แบบนี้มันดีหรอนะครับ บางท่านก็บอกแบบซี้นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย สิโพสต์หยังเฮ็ดหยังก็เบิ่งแน่นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเขาบ่ได้เอ่ยชื่อ เขาแค่เอ็นดู บ่ได้ล้อเล่น คำว่าล้อเล่นหรือว่าบูเนี่ยอยู่ตรงไหน ป๊าด ทุกท่านนะครับ FC เดือดสุดๆนะครับ หลังจากบอสบิ๊กนะครับ เจออีกฝั่งหนึ่งโพสต์นะครับ แต่ว่าความจริงปรากฏก็คือว่าน้องเนี่ยจะได้มาขึ้นเวทีนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดในติ๊กต็อกพร้อมกับบอสบิ๊กพุ้น มื้อแลง 1 ทุ่มครับ รอเบิ่งกับทุกท่านนะครับ นั่นแหละครับ บอกว่าพลาดเต็มๆเลยนะครับ หลังจากที่ แพรวพราวโพสต์มาแบบซี้นะครับ เอ้า ล่าสุดเนี่ยก็โพสต์โต้กันไปโต้กันมา FC ก็โต้คือกันครับ ลองเบิ่งครับเรื่องนี้จะจบอย่างไร หนุ่มอ๋องได้ข่าวสารมาบอกมาเล่าเด้อ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ